โอ้โอ้ติดติด
ในนี้ของโคตรเยอะ
ใช่ใช่ของเขาเยอะใช่ เฮ้ยตอนนี้เราต้องปกป้องเบอร์หนึ่งแล้ว ใช่ไหมเบอร์หนึ่ง
ตก ปกป้องเบอร์สามเลยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดีวะดูผิด
ครับ
ลืม <laughs> ต้องปกป้องเบอร์สาม
เบอร์หนึ่งอย่าไปปกป้องเลยมัน
จำไป <laughs> นึกว่าตาที่เลี้ยว ทำไมตีกันเองไม่ได้
โอเค
นี่เบอร์สามโหเก็บของไว้แบ่งเลย เบอร์สามมีแมงวันอยู่ข้างหลัง
โอ้เวลา
ดูผมตกใจเบ็ดมันวิ่งตาม
เราจะตามดูชีวิตเบอร์สามนะครับ
ดูอะไรวะ
จะดูว่าเขา เขาทำอะไรกัน
ดู
นี่เป็นไง การกระโดดลงจากชั้นสอง
ตามเบอร์หนึ่ง
นี่
ตามเอง
เอาแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วไม่โดนสักนัดครับยิงอีกยิงอีก
ชน
บอทอยู่ที่ยิงยังยิงไม่ตายโอ้ตายแล้วตายตายสวยสวย
ไอ้เบอร์หนึ่ง
ยอดเลยครับสุดยอด แบ่งของผมด้วยครับ ผมอุตส่าห์ถ่ายทำ
อย่าแย่งนะเบอร์หนึ่งนะ
มาแล้วมาแล้วเบอร์สามเร็วเร็วเร็วคนข้างหลังข้างหลังเบอร์สามข้างหลัง ข้างหลัง สวยสุดยอดเลยครับ เยี่ยม ผมขอของเลยแล้วกัน นี่ไง โอ้เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ปลอดภัยแล้วชีวิตอ่ะ
โอเค
เนี่ยวิ่งตามหลังเบอร์สามเนี่ยปลอดภัยแล้ว
เยี่ยม
เนี่ยการเอาตัวรอด
โอเคถ้างั้น
หาปืนให้ผม
อืม ประตูก็ไม่ต้องเปิดเองเป็นไงนะ มีคนเปิดประตูให้ด้วยสุดยอด เป็นการวางแผนที่ดี
เอามันจริง ไปตายว่า
ผมเบอร์หนึ่งไปเลยครับแล้วผมตามเบอร์สามครับ ผมเป็นองครักษ์ให้เบอร์
หน่อยวิ่งแล้วต้องกระโดดด้วยครับ เพิ่มกล้ามเนื้อขาครับวิ่งแล้วต้องกระโดด
ผมเป็นอัครรักษ์ให้เบอร์สามครับ ให้เบอร์หนึ่งปล่อยชีวิตมัน
วิ่งแล้วต้องกระโดด
ให้ปืนมาครบเซต สองร้อยนัด
ต้องพูดเบอร์หนึ่งไม่สำคัญ
ใช่ เราต้องวิ่งกระโดดตามเขานะครับ เบอร์สามกำลัง ซ้อมการกระโดด ได้เลย เฮ้ยมีรูม่วงๆออกมาใครวะมีหัวฟักทองด้วย สวย เอามันเอามันตายแล้วตายตายมันนะเฮ้ย ตัวอะไรวะ เก็บกันไว้ไว
การไม่ดีเด้อ
ใช่เนี่ยดูแล้วฟอร์มแชมป์เลยเนี่ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง มีคนยิง มีคนยิง อยู่ไหนวะ อ๋อมันยิงแล้วมันก็หาย อ๋อ เฮ้ยยังไง ใช่นั่นแหละ อยู่บนนี้
ใครจะขึ้นมาลดปืนกล หนัก
ไปเลยหลังไม่ต้องพูดนะ
เฮ้ยปืน
เอาหู
ปืนนอนนอนไม่นอนหลับลึกนะเนี่ยปืนกล
ปืนกลหนัก
สวยเทมุกทิ้งอีกจบเลยจบแล้ว เฮ้ยใครปล่อยหมา ฮะเบอร์สามมาอะไรนะครับ
Airdrop is coming.
อ๋อ ปล่อยก็บอกผมด้วยครับผมขี้ตกใจ เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหน สวยเพื่อน ยอด อืมยิงจนหมดแม็กไปเลย
มันไม่จริง
เอาแม็กกาซีนไหม เทียบ
อะไรนะเบอร์หนึ่ง
ไม่รับพูดมาก
ผม เบอร์หนึ่งเอามีของมาให้ไหมเบอร์หนึ่ง ผม เอ้า <laughs> เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ เอ้า
ขอบคุณ ตามมากไหมล่ะ
เอ้ามีสเก็ตบอร์ดนี่หว่าทำไมไม่ใช้ว่าลืมเออวิ่งตั้งนาน
วิ่งตั้งนานเห็นมอเตอร์ไซค์
เออใช่
เอาความจริงดิ
นี่ไงกระโดดได้ด้วยสเก็ตบอร์ด
ยืน
ไม่มีน้ำมันวิ่งไม่ไปเฉย นี่ไงอย่างเงี้ยเหรอให้ผู้หญิงเดินเราขี่สเก็ตบอร์ดโคตรแมน
บายบาย
ใช่ สุดยอด
เจอกันปีหน้า คนอื่น
The airdrop is coming.
เฮ้ยมีคนทิ้งระเบิด
มาช่วยเลย
เฮ้ยนั่นไงรถ ใช่มีคน แต่อย่าบวกเลยเออ อย่านะ
มีใครได้ยินเสียง
หน่อยครับเบอร์
อย่านะแค่ขี่รถเล่นอย่ายิงนะ
อะไรไหม
จัดเลยตามเอาให้หมดแม็กสวย เยี่ยมเฮ้ยมันยิงไล่หลังมา ไหนเบอร์สาม เอ้ยมีคนดักหน้า
ตอนนี้มีคนบ้ากำลังให้
เอ้ย เอ้ยมีคนขับอ้าวหลายคันช่วยด้วยรถจะพัง <laughs> อะไรวะเนี่ย เออเฮ้ยเหมือนคนมาขับรถเล่นกันเยอะแยะวะแย่รถจะระเบิด
ขึ้นรถบรรทุกกันหน่อยไหม
ไงรถบรรทุก เกมนี้มีรถบรรทุกเลยเฮ้ยรถใหม่ รถไฟแดง อ้าวพังแล้วนี่หว่า
รถไฟป้ายแดงโดนโดนยิงมาแล้ว
หาย รถพังแล้ว
แม่ผมได้
โอ้เบอร์หนึ่งหาย
คนบ้าไล่เอา
ไม่ใช่
อาร์ พีจี
อ๋อ
ยิง
อ๋อรถติดหิน เอาเอาเอาเฮ้ยไปด้วยไปด้วย ขึ้นไงอะ อ๋อ มันขึ้นไม่ได้
ระวังระวังหมายเลขสี่มีคน หมายเลขสี่
เฮ้ยไปช่วยเบอร์สามงนเบอร์สามอยู่กลางสงคราม ใช่ เบอร์สามกระโดดแกะ เบอร์สามนี่สงสัย
ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งฉันได้
ชอบออกกำลังกาย
ฉันจะไปขโมยรถ
สวยสุดยอดความคิดที่ดีมากเยี่ยม
ฉันจะไปขโมยรถ
นี่เก็บให้หมดไม่เหลืออะไรให้คนทั้งหลังทั้งนั้น <laughs> ไประบาย <laughs> ของทั้งหมดอยู่ที่ผมหมดแล้วครับ airdrop เฮ้ยรถถังรถถัง รถถังไปยิงมันเลย
ฉันด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงรถ
โอเคมีคนยิงรถงั้นไปตายซะ
ใช่ลดราคาเฮ้ยมุกนี้สุดยอดก็ยิ้มอยู่
ขึ้นมาด้วยใครก็ได้ช่วยฆ่ามันที
ใช่ ใช่ช่วยฆ่ามันทีใช่สุดยอด
ขอบคุณ
ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ เราคนดี เอ้ยมีคนยิงอ่ะ
จะไปเอารถถัง ได้ไหม
มีบอทยิงรถถังอ่ะ
ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยอยู่ไหนอะ
หลังพุ่มไม้เนี่ย
กำลังปาระเบิดเข้าไปอยู่
ประตูรุม
ไอ้โดนระเบิดเราตายด้วย
ประตูรุม ช่วย ประตูรุมเข้าใจไหม
นี่นายอย่าพูดไม่เพราะดิอยู่
ทำไมที่เขาเรียกว่าประตูรุม นี่ ไอ้คนบ้าไล่ยิง อาร์ พี จี เข้าใจไหมว่าประตูรุม
โอ้
นี่แหละที่ตายแล้ว
เราตายเลยแตกเอื้อ
ช่วยคอยเนี่ย ตาย รถถังบ้าอะไรค่ะ
เฮ้ยเบอร์สามโดนยิง เบอร์สามมีบอทยิงอยู่อะยิงมันยิงมันสวยสุดยอดเก่งเยี่ยม
ยอดมากเลย
เออเบอร์สามยิงอะไร
เบอร์หนึ่งตาย
มันตายแล้ว เฮ้ยมันอยู่ข้างข้างข้างเลยเบอร์เบอร์สามข้างหลัง ยิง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 
The airdrop is coming. We can land here.
เดี๋ยวกำลังไปช่วย
ช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไป
ช่วยเบอร์หนึ่งที่
เดี๋ยวไม่มีปืน
ใครก็ได้ช่วยช่วยเบอร์หนึ่งหน่อย
ใช่เรามีปืนแล้วมาไม่ต้องกลัวแล้วทีนี้ ยังไงก็แชมป์
ใครก็ได้ช่วยช่วยเบอร์หนึ่งหน่อย
อ้าวไม่มีใครชุบเหรอ แย่จัง
แต่มันบอกว่าไม่ให้ช่วยเหลือ
คนจับ
ช่วยไปเนี่ย
ไม่ช่วย <laughs> ใครไม่ช่วยเบอร์หนึ่ง
ของ อย่าอย่าอย่า
ใช่เบอร์หนึ่งไม่มีใครช่วยเลย มีเกาะม่วงไหมครับ
โอ้ช่วย
ใครมีเกาะม่วงบ้าง
เบอร์หนึ่งพูดมากอีตาย
เฮ้ยโหของเพียบ รวยแล้วอิ่มอิ่มโอ้ของอิ่ม
มันคือใจ
เบอร์เบอร์สาม
พี่เอมีกรอบม่วงไหมพี่เอ
รู้สึกว่าเบอร์สามเก็บไปหมดแล้ว ใช่ไหมเบอร์สาม
เอาไหมเอาไหมให้
เอาเอาเอา
ขอครับ
ใช่เอายังไม่ได้เลยอะ เออไม่ใช่เกาะสีนี้
ใจอ้าย
สีม่วงอะ
แค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เขายิงกันตรงไหนวะ
เอแต่ตอนนี้เข้าดิสก่อนไหมหรือว่ายัง
ใช่ใช่ต้องไปเข้าเดนแล้ว
ครับ
เอ้ยใครยิงตรงไหนวะ เดี๋ยวแล้วจะแล้ว แล้วไม่เล่นแล้วเอาเอาจริงนะทีนี้ เมื่อกี้แค่ล้อเล่นเนี่ย
Engaging the enemies. Enemy.
นี่ ยังไงล่ะ
The airdrop is coming.
เฮ้ยมีคนนะตรงเนี้ย เอ้ยโอ้ย มีคนจะโดนหมากัดอยู่อะยิงมันเร็ว มันจะตายแล้ว เอา <laughs> จะตายแล้วนั่นน่ะ เพื่อน
มันมีหลายที่นะเบอร์สามก่อนก็ได้
ใช่มันจะตายแล้วที่จริงอะเราน่าจะยิงมันก่อนนะ ไม่ทันเอื้ออะเอื้อแอะ ไส้แตกเอื้อเบอร์สามไม่รอดแล้วฝากลูกเมียข้าด้วย เฮ้ยรอดเฉยเอื้อ